กระผม ได้เข้าวัดครั้งแรกเมื่อ ปีพ.ศ. 2541 โดยการชักชวนของคุณแม่ ซึ่งเป็นผู้นำบุญจังหวัดเพชรบุรี คุณแม่ได้ซื้อรถปิกอัพ1 คัน เพื่อให้ผมนำมาขับรับใช้พระอาจารย์อยู่ที่ภาคตะวันตก ซึ่งผมก็ยินดีตั้งใจทำหน้าที่ เป็นสารถีให้กับพระอาจารย์มาอย่างดีโดยตลอด พร้อมๆกับได้ทำบุญ แล้วก็เป็นผู้นำบุญให้คุณแม่ได้มาทำบุญที่วัดหลายๆอย่าง ครอบครัวได้สร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายทุกๆบุญ อาทิ การสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวทั้งครอบครัว ทำเองแล้วก็ไปชวนคนอื่นเข้ามาทำด้วย ทั้งหมด169 องค์
สาธ
แล้วก็มีพุระแกนกลางสุขพิมานงานจุดไฟแก้วสลายร่างคุณยาย สร้างวิหารคุณยายกฐินพระราชรวมถึงบุญหอฉัน และล่าสุดสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวถวายพระสังฆาธิการ ซึ่ง ครอบครัวของเราทำบุญและบอกบุญได้เกือบ20 องค์
สาธุ
20 แผ่นแล้ว ที่บ้านของกระผมคุณแม่ท่านได้จัดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม โดยมีผู้มาฟังธรรมอย่างน้อยครั้งละ100 คน
สาธุ
ซึ่งคุณแม่และทุกๆคนในครอบครัวก็จะช่วยกันรับบุญ เพื่อบริการกับผู้ที่มาฟังธรรม ทั้งยานพาหนะอาหาร อย่างร่วมแรงร่วมใจกันโดยไม่มีการขัดแย้งกันเลย
สาธุ
โอ้ดีมากเลยเนี่ยเพราะเป็นสิ่งที่คุณแม่ชอบ ที่จะให้ธรรมะและความสุขกับทุกๆคน ซึ่งทุกคนในครอบครัวก็เห็นดีด้วย นี่เป็นครอบครัวตัวอย่างของโลกทีเดียวแหละ เมื่อปีพ.ศ. 2543 คุณแม่และกระผมก็ได้ถวายที่ดิน ที่จังหวัดพิษณุโลกเป็นจำนวน14 ไร่แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สา ธุ
นี่ต้องอย่างนี้
ครับ
นี่ต้องอย่างนี้ ปีพ.ศ. 2545 ได้ลาออกจากการทำหน้าที่สารถีที่วัดพระธรรมกาย กลับมาทำกิจการอยู่ที่บ้านแทนคุณแม่ แล้วก็ได้แต่งงานเมื่อปลายปีพ.ศ. 2545 เมื่อภรรยาตั้งครรภ์ก็เกิดอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรง จนต้องเข้ารับน้ำเกลือที่โรงพยาบาล บางครั้งกลับมาบ้านก็ต้องนำน้ำเกลือมาให้ที่บ้านด้วย จนกระทั่งตั้งครรภ์ได้6 เดือน 13 วัน 6 เดือน 13 วันภรรยาก็ได้ให้กำเนิดบุตรชาย ซึ่ง ทางแพทย์พยายามให้ยากับภรรยาของกระผม ทั้งฉีดเข้าน้ำเกลือและฉีดยาที่ตัวภรรยาเป็นสิบสิบเข็ม
โอ้
เพื่อชะลอการคลอด เพื่อเด็กจะได้อยู่ในท้องจนครบกำหนดแต่ก็ชะลอไม่ได้ ไม่ทราบจะรีบมาสร้างบารมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะ ขณะนี้บุตรของกระผมเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU เด็ก ต้องให้อาหารทางสายยาง และใช้เครื่องช่วยหายใจ ซึ่งหมอก็บอกไม่ได้ว่าอีกนานเท่าใด คงต้องรอให้เด็กหายใจเองได้ และน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ บุตรของกระผมน้ำหนัก1 กิโลกรัม 2 ขีด ก็คงเล็กๆนำความทุกข์ใจมายังกับผมภรรยาและญาติพี่น้องเป็นอย่างมาก กราบขอความเมตตาจากหลวงพ่อช่วยบุตรของกระผมให้หายเป็นปกติด้วยเร็วนะครับ ผมขอเรียนถามหลวงพ่อดังนี้ ผมภรรยาและบุตรทำกรรมอะไรร่วมกันมา ถึงต้องมาเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้
ครับ
โดยเฉพาะบุตรทำไมต้องเกิดก่อนกำหนด ซึ่งทำให้ผมและภรรยาทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก แล้วก็จะมีวิธีการใดบ้างที่จะช่วยให้บุตรชายของกระผม หายเป็นปกติและแข็งแรง เหมือนกับเด็กทั่วทั่วไป
ครับ
โอ้6 เดือนนะ
โอ้
เศษ หนัก1 กิโล 2 ขีด
ครับ
ก็นิดเดียวเนาะ
นิดเดียว
นิดเดียว บุตรภรรยาและกับผมทำกรรมอะไรร่วมกันมาอ้าวเรามาดูกันเลย
ครับ
เพราะว่าเรื่อง case study อยู่แล้ว
ครับ
เราก็ต้องฝันในฝันกันไป
ครับ
เพราะจะนั่งอยู่เฉยๆได้ยาก
ครับ
จะไปใช้วิชาสันนิษฐานวิทยาก็
ครับ
ยาก
ครับ
จะต้องฝันในฝันกันอย่างเดียว
ครับ
แต่ฝันเป็นก็เห็นได้ ไม่ต้องเดาไม่ต้องจิ้น
ครับ
เพราะถ้าขืนจิ้นกับกะโหลกบานสติเฟื่อง <laughs> เป็นอย่างนั้นจริงๆตัวพ่อตัวแม่ตัวลูกเนี่ย มีกระแสกรรมเนี่ยร่วมกัน คนเราเนี่ยมาเกิดในสังสารวัฏนี่มันนับภพนับชาติไปถ้วน
ครับ
ผลัดกันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นสารพัดเจ้านั่นเจ้านี่
ครับ
เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้มันเป็นอะไรต่างๆสารพัด เป็นแล้วใช้หนี้มันไม่ใช่มั่งอะไร <laughs> อันนี้ก็เป็นหนี้กรรมอ่ะ ไม่ใช่หนี้เงิน มันวนเวียนกันนะผลัดกันเป็นนู่นเป็นนี่
ครับ
เดี๋ยวเป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูกเป็นอะไรต่างๆนี่เป็นเรื่องของวัฏฏะนะ
ครับ
เป็นเรื่องของวัฏฏะที่เรายังไม่อาจชนะเขาได้เนี่ย ยังเป็นเฉลยผู้รู้อยู่ แล้วก็ ถูกเขา เคี่ยวเข็นเย็นค่ำกำไปอย่างนั้นแหละ
โอ้
ทุกข์ทรมานกันอยู่ ยังไม่อาจจะหลีกเลี่ยงไอ้กฎแห่งกรรมเพราะนั้นก็ทำให้วนๆเวียนๆเป็นโน่นเป็นนี่กันไปเนี่ย ลูกที่ เกิดมาในชาตินี้เนี่ย ฟังเอานะลูกนะ เขาเคยเป็นอดีตสามีเก่า
อ๋อ
ของภรรยา
อ๋อ
ในชาติอดีต คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เนี่ย สามีภรรยาในอดีตชาติคือแม่และลูกในชาติปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เขารักกัน แล้วก็ แต่งงานกันแล้วก็ มีลูก แต่ว่าอดีตสามีเก่าในอดีตชาติ ไม่พร้อม ที่จะให้ มีบุตรอยากจะให้ภรรยาไปทำแท้ง ก็ เลยไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นหมอ หมอก็ แล้วบอกว่าให้ทำแท้งเถอะ หมอก็ปรุงยาเพื่อจะทำแท้ง หมอนี่เป็นเพื่อนกันกับสามีนะอดีตสามีเนี่ย
ครับ
พร้อมที่จะทำแท้ง แต่ภรรยา แอบมาบอกกับคุณหมอว่า ไม่เอาหรอกถึงยังไงเขาก็มาเป็นลูกเราแล้วเนี่ยอย่าทำให้แท้งเลย
ครับ
แต่เพื่อไม่ให้ พ่อบ้านเขาโกรธ เอางี้จะไปทำว่าเป็นกินยาต่อหน้าเขาอะนะ
ครับ
เขาจะได้สบายอกสบายใจ แต่ว่าให้หมอปรุงยาให้มันอ่อนๆเลย ที่มันไม่แท้งน่ะ
ครับ
เอาอ่อนๆหมอก็ ตกลง
อ๋อ
เพราะก็สงสารเลย
ครับ
แล้วก็เห็นใจ และในสุดก็เอายาที่ปรุงอ่อนๆนั้นไป ให้ ภรรยา กิน
ครับ
ภรรยาของเพื่อน ถึงจะอ่อนอย่างไรก็ตาม มันก็ขับออกมาเนี่ย
อ๋อ
เด็กก็อยู่ในวัยขนาดนี้แหละ ก็อยู่ในวัยที่คือคลอดก่อนกำหนด ส่วนอดีตสามีพอมารู้ทีหลังก็หงุดหงิดเนี่ย
อ๋อ
โกรธเลยพานหาเรื่องทะเลาะกัน
ครับ
แล้วก็แยกทางกันไป ส่วนหมอ เกิดเห็นใจขึ้นมา สงสาร ก็เลย แต่งงานกัน แล้วก็อยู่ร่วมกันมา ก็เป็นเรื่องที่แปลกเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้
แปลกมากทีเดียว
ครับ
ก็อยู่กันมีความรักใคร่กันดี ทีนี้ ฝ่ายชายซึ่งเป็นหมอเนี่ยก็ ชาตินี้ก็คือ คนที่ส่ง case study มานี่แหละ
โอ
ที่ใช้คำว่ากระผมนั่นแหละ
้ โอ
ก็คือ้สามีในปัจจุบัน
โอ้
เพราะว่าไปมีส่วนแห่งกรรมร่วมของเขาเนี่ยปรุงยาน่ะ
อ๋อ
แม้อ่อนก็ไม่ใช้ แต่สามีอดีตสามีเก่านั้นนะ เป็นผู้ที่บงการอยู่มีเจตนาแรง หลังจากไปใช้กรรมอะไรมามากมายก็ มากมายแล้วนะ
ครับ
พอชาตินี้มาประจวบเหมาะกรรมมาพอตีเจอกัน
โอ้
เศษกรรมก็เลยมาทำให้ มาเกิดเป็นลูก
อ๋อ
คลอดก่อนกำหนดนี่แหละ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกัน จาก เหตุในอดีตมาเป็นผลในปัจจุบัน เด็กนี้จะยังไม่ตาย ถ้าหากว่าไม่มีกรรม บาปอกุศลกรรมบางอย่างมาชิงช่วง ก็จะยังไม่ตายแต่ว่า โตขึ้นอย่างไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หรอกนะ
ครับ
เหมือน เด็กในชาตินู้นนั่นแหละ
ครับ
ไม่ค่อยสมบูรณ์ ยกเว้นเรามีกรรมในอดีตซึ่งเป็นของส่วนตัวของเด็กเนี่ย
ครับ
มาชิงช่วงชิงอะไรกันไปอย่างนั้นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีก็ โตแต่ไม่สมบูรณ์ จะเป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วจะทำอย่างไรล่ะเมื่อสถานการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงลูกกันไป
ครับ
ด้วยความรักและความห่วงใย
ครับ
แล้วก็ทำบุญทุกๆบุญมีบุญอะไรเนี่ยที่ทำมาทุกบุญแล้วเนี่ย บุญที่จะทำต่อไปทุกๆบุญอีกเหมือนกันอธิษฐานจิต
ครับ
เอาบุญเนี่ยช่วยให้หนักเป็นเบา
ครับ
เผื่อเบาจะได้หายไป
ครับ
แล้วก็ อย่าไปกลุ้มอย่าไปทุกข์ใจอะไรเลยเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์อะไร
ครับ
เรายอมรับความจริงของสังสารวัฏ ว่าเราประกอบเหตุอย่างไรมันก็เป็นผลอย่างนี้
อ๋อ
เมื่อมันมีผลอย่างนี้เนี่ยเราก็ทำใจให้เป็นปกติ
ครับ
เลี้ยงลูกไป แล้วก็ถ้าลูกโตขึ้นก็ชวนลูกสร้างบุญสร้างกุศลกันไป ลูกเขาก็จะได้พ้นเวรพ้นกรรมเราก็จะได้พ้นไปด้วยเพราะนั้นบุญทุกๆบุญทำไปกันนะลูกนะ
ครับ